สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์นะครับด่วนด่วนแจ้งข่าวจากโรงน้ำตาล ชาวไร่อ้อยอย่ารีรอ ชักช้ารีบติดต่อสำนักงานส่งเสริมที่ดูแลท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้ส่งอ้อยเข้าสู่โรงน้ำตาลก็ถึงฤดูกาลปิดหีบผ่านมาแล้ว นั้นนะครับ ทางโรงน้ำตาลก็ได้รับเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิต หกพันห้าร้อย ล้านบาท และเงินช่วยเหลืออ้อยสด สามพันห้าร้อย ล้านบาทสำหรับชาวไร่ที่จดทะเบียนชาวไร่อ้อย กับสมาคมอ้อยและน้ำตาลทรายที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อเป็นคู่สัญญาส่งอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม หากยังไม่ได้ยื่นเรื่องขออย่าได้รีรอชักช้ารีบติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลท่าน หากชื่อตกหล่นหรือระบุตันอ้อยผิดจะได้รีบแก้ไขในทันทีนะครับ สำหรับ ข่าวนี้ก็มาจากโรงน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับ แจ้งให้ สมาชิกโรงน้ำตาลที่ส่งอ้อยเข้าสู่โรงน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับ ให้ท่านไปยื่นเรื่อง กับสำนักงานส่งเสริมเพื่อขอรับเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิต และเงินอ้อยสดนะครับ รวมกันแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทหกสิบสตางค์ต่อตันอ้อยนะครับ หากท่านยังไม่ได้ยื่นเรื่อง ยังไม่ได้ยื่นเอกสารก็ขอให้รีบๆติดต่อนะครับ ก่อนจะหมดเขตวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะครับ ซึ่ง ทางโรงน้ำตาล ก็มีรายชื่อศูนย์ส่งเสริมแต่ละโซนมาให้ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ สำหรับศูนย์ส่งเสริมโซนหนึ่งบ้านสาวเอตำบลหินเหล็กไฟอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับใครอยู่บริเวณนั้นนะครับก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ส่งเสริมโซนสอง บ้านหนองเครือตำบลถลุงเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ส่งเสริมโซนสามโซนหนึ่งโซนสี่ บ้านละกอ ตำบลดอนมนอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ส่งเสริมโซนห้าบ้านหนองบัววงตำบลขุยอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ส่งเสริมโซนหก ลำปลายมาศ บ้านนาศรีนวลตำบลเมืองแฝกอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์และบ้านตลาดโพตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ส่งเสริมโซนสามโซนสองโซนเจ็ดโซนหนึ่งอำเภอสตึก บ้านหนองไผ่ตำบลสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ส่งเสริมโซนเจ็ดโซนสอง บ้านสวายตาหงวนตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ส่งเสริมโซนแปด บ้านโนนจำปาตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์และบ้านทุ่งวังตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ส่งเสริมโซนเก้าบ้านกระเดืองตำบลสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ส่งเสริมโซนสิบ บ้านปรักปุกตำบลวังเหนืออำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์และบ้านด่านตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ทั้งสิบโซนนะครับของกรม ส่งเสริมสำนักงานส่งเสริมเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับในเขตนั้นนะครับท่านผู้ชมที่อยู่บริเวณนั้นก็ติดต่อสอบถามนะครับยื่นเรื่อง ได้ทันทีอย่ารีรอชักช้านะครับเพื่อผลประโยชน์ของท่าน ผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับก็ดีใจกับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่จะได้รับเงินช่วยเหลือแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ